วันนี้อยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกนะครับ
วันหลังค่อยแวะมาถามเด้อ
อยู่กับโอ้ผู้ใหญ่เรืองสารพัดช่างเหมือนเดิมนะครับ
ขอบอะไรนะ
14 24อันนี้ขอบอะไร
14 24
สั่งกำลังจ่อเลยว่า
ของคนหนึ่งขอบใจฝากไป
นิวฮอลแลนด์
พี่ใหญ่ลองดูด้วยมันใช่เบอร์เดียวกันไหม
สั่งตีไก่โอ้ย
ยังรอหนาเลยครับ
ไว้ได้
โอ้ยางล้อหนา
เดี๋ยวกลับมาใหม่ด้วย
โอ้ยางล้อหนามีแต่ยางที่ต้นวะยางล้วนๆหนึ่ง
ผม พอใส่ได้เก่าถ้าว่าคันจะให้ ขอบ14บ่นี่14 24
14 24ไม่มีหรอกครับ ต้องไปดูร้านสุพรรณเด้อห้วยแถลงเด้อ
สุพรรณ
ครับสุพรรณการยาง
วันนี้ปิดมั้ง
หน้าธกส
โอ้ปิดปิด
เมื่อกี้ก็ลืมดูน่าจะปิดอะ
ปิดปิด
อะไร ขอพี่ไม้ไปเรื่อยๆ
ครับลองถามก็ดูลุง ไม่ค่อยมี
ที่รถขอบอะไรที่ว่า
ยางไม่ค่อย
ว่าต่อรองกันแล้วถ้าจะดูถามมาโอ้ยไปขอไม่จะว่าต่อแม่มาอะไรอยู่ผ่านทางมาไง ตีออกครึ่งหนึ่งเลยอยู่
ตรงไหน
โอ้ยตีก็มี เอออยู่แต่ตัวนี้มันน่ะเกียร์
รอจะย่อยเหรอรถคันนี้
เกียร์มัน เวลาเขา
สมบัติได้มาเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ยักอย่างหรอกได้
ไม่ได้แล้วก็ไปได้แต่หนังมาเลี้ยงหนึ่ง
<laughs> ได้แต่หนัง
เฮ็ดหนัง
หนังหุ่มเนื้อ ช่างกับห่วงไก่ไว้
แต่ลูกแกทำอยู่หั่นคันบ่เป็นกระเทยมันก็สิบ่นั่งรอดูอยู่
เออเกาะกับสำอางเนาะเทิงทำเทิงสิดมือกว่ามือเปื้อน
เออ แต่ ขี้เหล็กดินมันติดเสียน้อยๆนึงมันก็ซิดออกมา โอ้ย
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ช่างตัวกัน
เออ
ทำอะไรให้
มาตั้ง
พ่อใหญ่บู เดี๋ยวอีกหน่อยพ่อใหญ่หวนก็ดังเลยเลยออก เหลืออะไรกันนี่ ฮะ
เดี๋ยวเขาเขียนขานี่ก็แล้วแล้ว
ย่อยไม่ได้ง่ายดอก ห่วงไก่ไปจ้างก็ได้ เดี๋ยวบูสาวว่าค่อยๆทำไปว่าซั่นจะกูนึงคำค่อยมาเอาเด้อเดี๋ยว ผมไปตีไก่ก่อนนะ <laughs> มองหน้ากันลูกเรียกลูกเรียกช่วยกันกลับเลยเหรอ เหลือย่อยนี่เดียวกันแล้วตัวนี้
หนอนด้วย
ยกนิ้วโป้ให้หนึ่งไปเลย
เด็ก
ใกล้ได้วิ่งงานแล้วพรุ่งนี้ก็ได้วิ่งแล้ว
ถ้าทำแบบไปตีไก่อีกนะ ร้านตรงไหน ร้าน
ไอ
ตรงไหนนี่
เลยลานโก้ไปเห็นไหม
อะไรค่าไม้
เออ
ใช่ไหม
นั่นแหละ
รวมวัสดุ
ไม่ใช่ในตลาดได้เส้นข้างนอกอะ เส้นไปลำไปมาดนะ
สมคัญก็มาก
เอออยู่ที่ถนนซ้ายมือ
มันมีอีกบนนึง
นี่แก้วไปไว้ร้านข้างนอกตรงเส้นไปลำไปมาด ใกล้ได้วิ่งแล้ว เจ้าฮีโน่พ่อใหญ่บู้ ทีมงานผู้ใหญ่เรืองสารพัดช่าง เตรียมวิ่งดินลูกลังนะครับ
ไปนะ เหนียวครับก้อนแล้วครับ โอ้ยเหนียวกระทะเลี้ยงอยู่ครับเลี้ยง
ตั้งวันได้กี่เที่ยวแล้ววะเนี่ย
ไม่ได้จักเที่ยวผู้ใหญ่วัน เหนียวขาว เหนียวดำก็คักอยู่แล้ว เอาสิกระทำดำก็พอแล้ว ผู้ใหญ่เรื่องก็ไปอยู่นั่นเด้อที่เรื่องคนคันขายผู้ใหญ่เรื่อง
เขตไหน
เขต บ้านสีขายมันก็ลืมชื่อ
บ้านส้มอ่ะ
ไม่ใช่ สมปวังหารแม่นี่เลี้ยง ปากกับผม
โอ้บ้านกันผม
เหนียวครับ
มันเป็นดินน้ำดำเหนียวๆไม่ใช่นี่ตะเกียบนะ
ถ้ามีน้ำก็ดีถ้าว่าไม่มีน้ำนี่ ก็สุดยอดเลย ไปขึ้น
มากขึ้นนึง เด็กโก
พูดถึงอะไร
เด็กโก้ขูดแบบนี้โอ้
อะไร
มาถ่ายเอาคนนั่งคุยกัน
ใครก็จะดูเนาะ
โอ้ยกระทับไปเรื่อยๆเนาะ
พูดนะถ่ายเอารถหลายๆ
ถ่ายแล้ว
บริษัทรถ
นู่นน่ะนู่นน่ะ ถ่ายสาม ยี่นู่นน่ะถอดหน้ากาก
<laughs> ถ่ายแล้วเมื่อกี้นี่ ได้ออกน้ำกันทวนนานั่นแหละ
ถ่ายด้วยรถ
ไปถ่าย
ขอจบคลิป อยู่ที่อู่ผู้ใหญ่เรืองสารพัดช่างนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิก
ไปเปิด